หล่อๆแบบรุ่นท็อปพร้อมฟรีชุดแต่งแบบนี้ไปเลยค่ะ สวัสดีค่ะ น้องปุ๋ยที่ปรึกษาการขายฟอร์ดราชพฤกษ์พระรามห้านะคะ วันนี้นะคะ ปุ๋ยจะพามาชมเจ้าตัวรถ เจ็ด ที่นั่งนะคะ กับตัวรุ่น Titanium Plus เป็นตัวขับ สอง นั่นเองค่ะ ตัวนี้จะเป็นตัว สิบ สปีดนะคะ เป็นเทอร์โบคู่นะคะ ราคา หนึ่งล้านเจ็ดแสนหกหมื่นเจ็ดพัน บาท เราไม่ขายนะคะ เหลือเพียง หนึ่งล้านหกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทไปเลยนะคะ พร้อมแต่งหล่อๆแบบนี้เลยค่ะ กับเจ้าตัวชุด Victor วี สาม นั่นเองนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นตัวเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ นะคะ เป็นตัวไบเทอร์โบหรือเทอร์โบคู่นั่นเองนะคะ ตัวนี้นะคะแต่งหล่อๆแบบนี้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเริ่มที่ด้านหน้านะคะ จะเป็นตัวกระจังหน้าค่ะ เจ้าตัวนี้นะคะจะเป็นตัวกระจังหน้าตัวใหม่นะคะ ในตัว วี สาม ของ Victor นั่นเองค่ะ ตัวนี้นะคะลูกค้าเพิ่มเป็นตัว นี่เลยมามาแต่งเพิ่มขึ้นมาด้วยค่ะ เป็นสีโครเมียมนะคะ สามารถเลือกสีได้ด้วยนะคะ ตัวม้าตัวกระจังหน้าก็จะมีเป็นไฟ แอล อี ดี สาม จุดด้วยค่ะ เป็นไฟขาวไฟส้มเลือกได้เลย แล้วก็จะเป็นซี่ลงมาแบบนี้นะคะ สีดำเงาค่ะ ด้านบนนะคะ เพิ่มเป็นตัวเอเวอเรสต์นะคะ เป็นอะคริลิกนั่นเองค่ะ ตัวอะคริลิกนะคะ เราสามารถเลือกได้สีดำ สีดำเงา สีดำด้าน หรือเป็นสีโครเมียมได้เลยนะคะ มาต่อด้านล่างเลยค่ะ ส่วนด้านล่างด้านหน้านะคะ เขาจะเรียกว่าตัวชุดสเกิร์ตค่ะของ Victor นั่นเองค่ะ ตัวนี้นะคะ ชุดแต่งตัวนี้นะคะ ดียังไง ดีตรงที่ว่าเราไม่ต้องแกะตัวกันชนด้านหน้าออกเลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นการเสริมเข้าไปนะคะ ติดเข้าไปค่ะ โดยที่ไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับตัวรถนั่นเองค่ะ แล้วก็คงเว้าเซ็นเซอร์ทุกๆจุดนะคะ ให้ได้ใช้งานคงเดิมได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองค่ะ ตัวนี้ลูกค้าเลือกเป็นตัวสีดำนะคะ ตัดกับสีขาวมุกตัวรถนั่นเองค่ะ ก็จะออกวาวๆแบบนี้นะคะ เนื่องจากลูกค้าเลือกเป็นสีดำเงานะคะ มาดูด้านข้างกันบ้าง ด้านข้างนะคะ เพิ่มขึ้นมานะคะ จะเป็นตัวนี่เลยค่ะ ครอบไฟค่ะ ตัวครอบไฟก็จะเป็นสีดำเงานะคะ ตัวไฟหน้าของเจ้าตัวไทเทเนียมพลัสนะคะ ของเราจะเป็นไฟ แอล อี ดี เรียบร้อยแล้วนะคะ อ่า ด้านข้างก็จะเป็นตัวคิ้วล้อสีดำเงาค่ะ ตัวนี้จะมากับตัวรถนะคะ ลูกค้าเลือกเป็นตัว อ่า สามนิ้วแบบเรียบนั่นเองค่ะ ส่วนเจ้าหล่อของเรานะคะ ก็จะเป็นตัวล้อแม็กอย่างนี้เลย ตัวล้อแม็กขอบ ยี่สิบ นะคะ ลูกค้าเลือกเป็นตัวก้านวายแบบนี้นะคะ สีดำด้านค่ะ มาพร้อมกับยางโตโยไทนะคะ ตัวนี้ซีรีส์ยางก็จะอยู่ที่ สองเจ็ดห้าห้าห้า อาร์ ยี่สิบ นะคะ หล่อๆแบบนี้นะคะ ก็จะพอดีกับตัวรถนะคะ ไม่จะถ้าแบบเลือกแบบตัวแบบนี้นะคะ ออฟเซ็ตศูนย์นะคะ เวลามันเทียบเท่ากับตัวรถอย่างเงี้ย มันก็จะไม่โดนแบบโดนด่าน โดนเรียกอย่างเงี้ยนะคะ ปลอดภัยแน่นอนใช้งานได้ อ่า ส่วนด้านบนนะคะแรปเป็นหลังคาครึ่งคันเลยค่ะแรปเป็นสีดำเงานะคะพร้อมกับตัวแรปราวหลังคาตัวนี้เพิ่มด้วยนะคะปกติตัวราวหลังคาของเจ้าตัวไทเทเนียมของเรามันจะเป็นสีเทาหรือสีบอลนะคะก็แรปเพิ่มเป็นสีดำเงานั่นเอง เบ้ามือจับก็เพิ่มให้ด้วยค่ะกันรอยได้ดีนะคะสีดำเงาสีดำด้านเลือกได้แล้วก็จะเพิ่มเป็นตัวคิ้วกันศาสตร์ให้ด้วยค่ะตัวนี้จะเป็นคิ้วกันศาสตร์ของศูนย์แท้นะคะรับประกันเหมือนกับตัวรถเลยห้าปีแสนห้าค่ะ มาต่อด้านหลังกันบ้างนะคะนี่เลยได้เป็นตัวเขาเรียกว่าครอบถังน้ำมันนะคะกันรอยนะคะเวลาที่เด็กปั๊มนะคะเวลาเปิดประตูเปิดฝาถังนะคะก็แค่กดเข้าไปนะคะกันรอยได้ดีนะคะ มาต่อด้านหลังบ้างโอ้โหด้านหลังนี่เลยค่ะลูกค้าเพิ่มเป็นเจ้าตัวนี้เลยเขาเรียกว่าอ่า ค่าท้ายตัวเอเวอเรสต์นะคะแล้วก็เพิ่มตัวคิ้วตัวนี้ขึ้นมาเพิ่มให้ด้วยนะคะครอบมาถึงตรงนี้เลยนะคะตัวไฟท้ายนะคะอ่าค่าท้ายเอเวอเรสต์เนาะเวลาเราเหยียบเบรกนะคะตัวคำว่าเอเวอเรสต์จะขึ้นเป็นสีแดงนะคะแล้วก็เวลาใส่เกียร์ อาร์ หรือเกียร์ถอยนะคะก็จะขึ้นเป็นไฟขาวเองตัวนี้จะเป็นตัวไฟ แอล อี ดี ด้วยนะคะส่วนด้านล่างค่ะก็จะเป็นตัววิกเตอร์สีดำเงาตัดกับสีขาวมุกเช่นกันค่ะมาพร้อมท่อคู่นะคะเว้นจุดเซ็นเซอร์ยังคงเว้นไว้ให้เหมือนเดิมนะคะใช้งานได้จริงนะคะส่วนเจ้าตัวรถรุ่นนี้นะคะเขาจะมีกล้องสามร้อยหกสิบองศาให้ด้วยนะคะมองเห็นได้รอบคันรอบตัวรถเลยนะคะสะดวกสบายในการขับขี่มากๆเลยค่ะไม่เพียงเท่านั้นนะคะเจ้ารุ่นนี้นะคะตัวท็อปแล้วนะคะยังมีเป็นหลังคาสลูปด้วยนะคะนั่นคือหลังคาแก้วนั่นเองค่ะโอ้โหเรียกได้ว่าเหมาะกับสายเที่ยวแบบขึ้นเขาเปิดเปิดดูนะตอนกลางคืนอย่างเงี้ยได้นะคะเพราะว่าเบาะแถวสองแถวสามของเจ้าตัวเจ็ดที่นั่งมันพับเรียบได้นั่นเองนะคะเป็นยังไงบ้างคะในราคาพิเศษขนาดนี้พร้อมแต่งหล่อๆแบบนี้นะคะต้องที่นี่เลยค่ะฟอร์ดราชพฤกษ์พระรามห้านะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะก็อย่าลืมนะคะโทรมาหาน้องปุ๋ยได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สาม ห้า หนึ่ง เก้า เก้า สอง สอง หก นะคะหรือจะเข้ามาหาปุ๋ยได้ที่ Ford อาร์ เอ็ม เอ สาขาราชพฤกษ์พระรามห้านะคะโปรโมชั่นดีๆสุดพิเศษแต่งหล่อๆสุดอลังการแบบนี้นะคะสอบถามกันเข้ามาได้เลยค่ะตัวนี้นะคะโปรโมชั่นสุดพิเศษเหลือเพียง หนึ่งล้านหกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทหรือนะคะลูกค้าจะเลือกรับเป็นโปรดอกเบี้ยศูนย์เปอร์เซ็นต์นานถึงสี่ปีแล้วก็มีให้ด้วยนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะก็อย่าลืมโทรเข้ามาสอบถามกันได้เลยนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ